สวัสดีครับพบกับช่อง BanBan OnTour นะครับมาพูดคุยเรื่องราคาข้าวเปลือกนะครับพี่น้องครับราคาข้าวเปลือกตอนนี้นะครับข้าวหอมมะลิแห้งนะครับราคายังคงที่อยู่นะครับแต่ข้าวเปลือกเจ้านะครับราคาลดลงเรื่อยๆครับพี่น้องครับณขณะนี้นะครับราคาข้าวเปลือกประจำวันที่7สิงหาคม2567ครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกหอมมะลิแห้งครับที่ตลาดกลางนะครับในภาคอีสานบ้านเรานะครับที่รับซื้อโรงสีขนาดใหญ่ท่าข้าวขนาดใหญ่ที่รับซื้อนะครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ท่าข้าวธกส.อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ 15,500 บาทต่อตัน โรงสีราศีพาณิชย์ศรีสะเกษอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษรับซื้อตันละ 16,000 บาทต่อตันโรงสีไฟไทยเจริญวัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญรับซื้อตันละ 16,660 บาทต่อตันโรงสีกิจทวียโสธรอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ 15,100 บาทต่อตันโรงสีสหพัฒนาอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์รับซื้อตันละ 16,000 บาทต่อตันโรงสีสหกรณ์การเกษตรสุวรรณภูมิอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ 16,000 บาทต่อตัน ครับมาดูราคาข้าวเปลือกเจ้านะครับความชื้นที่ 15% ครับพี่น้องครับราคาลดลงเรื่อยๆครับพี่น้องครับกรุงเทพมหานครรับซื้อตันละ 10,800 บาทถึง 11,200 บาทต่อตันจังหวัดกาญจนบุรีรับซื้อตันละ 11,100 บาทถึง 11,500 บาทต่อตันจังหวัดฉะเชิงเทรารับซื้อตันละ 11,100 บาทถึง 11,500 บาทต่อตันจังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ 11,200 บาทถึง 11,600 บาทต่อตัน จังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ 11,300 บาทถึง 11,700 บาทต่อตัน จังหวัดนนทบุรีรับซื้อตันละ 11,300 บาทถึง 11,700 บาทต่อตัน จังหวัดนครปฐมรับซื้อตันละ 11,100 บาทถึง 11,500 บาทต่อตันจังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ 11,000 บาทถึง 11,400 บาทต่อตันจังหวัดเพชรบุรีรับซื้อตันละ 11,200 บาทถึง 11,600 บาทต่อตัน จังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ 11,200 บาทถึง 11,600 บาทต่อตันจังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ 11,100 บาทถึง 11,500 บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ 11,000 ถึง 11,400 บาทต่อตัน จังหวัดอยุธยารับซื้อตันละ 11,000 ถึง 11,500 บาทต่อตันจังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ 11,200 บาทถึง 11,600 บาทต่อตันจังหวัดกำแพงเพชรรับซื้อตันละ 11,200 บาทถึง 11,600 บาทต่อตันจังหวัดพิจิตรรับซื้อตันละ 11,300 บาทถึง 11,700 บาทต่อตันจังหวัดนครสวรรค์รับซื้อตันละ 11,400 บาทถึง 11,800 บาทต่อตันจังหวัดพิษณุโลกรับซื้อตันละ 11,000 บาทถึง 11,400 บาทต่อตันจังหวัดเพชรบูรณ์รับซื้อตันละ 1,800 บาทถึง 11,200 บาทต่อตันจังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ 11,000 บาทถึง 11,400 บาทต่อตันมาดูราคาข้าวเปลือกหอมปทุมนะครับยังไม่มีการปรับเพิ่มขึ้นและก็ไม่มีการปรับลดลงครับราคายังคงที่นะครับความชื้นที่ 15% ครับกรุงเทพมหานครรับซื้อตันละ 14,500 บาทถึง 15,000 บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ 15,500 บาทถึง 16,000 บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ 14,800 บาทถึง 15,500 บาทต่อตัน มาดูราคาข้าวเปลือกหอมมะลิแห้งครับ ความชื้นที่ 15% นะครับ ก็ยังไม่มีการปรับขึ้นและก็ไม่มีการปรับลดลงครับ จังหวัดบุรีรัมย์รับซื้อตันละ 15,600 บาทถึง 16,200 บาทต่อตัน จังหวัดนครราชสีมารับซื้อตันละ 15,000 บาทถึง 16,000 บาทต่อตัน จังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ 15,500 บาทถึง 16,000 บาทต่อตัน จังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ 15,500 บาทถึง 16,500 บาทต่อตัน จังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ 15,500 บาทถึง 16,500 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ 14,700 บาทถึง 15,800 บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อตันละ 16,000 บาทถึง 16,500 บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษรับซื้อตันละ 15,500 บาทถึง 16,500 บาทต่อตัน จังหวัดสุรินทร์รับซื้อตันละ 16,000 บาทถึง 16,500 บาทต่อตัน มาดูรายการสุดท้ายนะครับข้าวเปลือกเหนียวกข6นะครับมีการปรับขึ้นนะครับความชื้นที่ 15% ครับพี่น้องครับ จังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ 13,800 บาทถึง 14,500 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีนะครับราคายังคงที่ครับพี่น้องครับรับซื้อตันละ 13,700 บาทถึง 14,300 บาทต่อตัน ราคาข้าวเปลือกเหนียวความชื้นที่ 15% นะครับ เชียงใหม่สันป่าตองนะครับปรับลดลงครับพี่น้องครับรับซื้อตันละ 13,000 บาทถึง 14,000 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีนะครับข้าวเหนียวใหม่คละนะครับ รับซื้อตันละ 12,500 บาทถึง 13,000 บาทต่อตัน ราคายังคงที่ครับ ราคาข้าวเปลือกเจ้านะครับลดลงเรื่อยๆครับณปัจจุบันนี้ครับพี่น้องครับ ส่วนราคาข้าวเปลือกหอมมะลิกับข้าวเปลือกหอมปทุมนะครับ ราคายังคงที่นะครับ ยังสูสีกันอยู่ครับพี่น้องครับ ราคาข้าวเปลือกที่ผมกล่าวมานะครับ เป็นราคากลางนะครับ ไว้เป็นราคาเทียบเคียงนะครับ เวลาพี่น้องเกษตรกรที่มีข้าวขายหรือมีสต็อกข้าวไว้ขายนะครับ ช่วงนี้นะครับ ราคาข้าวเปลือกเจ้าลดลงมากครับ ส่วนข้าวเปลือกหอมมะลิกับข้าวเปลือกหอมปทุมนะครับ ก็ยังคงที่นะครับ ราคายังดีอยู่ครับพี่น้องครับ ช่วงนี้นะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ เริ่มใส่ปุ๋ยข้าวนาปีกันแล้วนะครับ อายุข้าวได้ที่จะใส่ปุ๋ยกันแล้วนะครับ ช่วงเดือนสิงหาไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ราคาข้าวเปลือกจะสูงหรือลดลงต่อไปหรือไม่เราก็ต้องติดตามต่อไปครับพี่น้องครับ หวังว่าราคาข้าวเปลือก ราคาดีๆนะครับ ถึงเวลาเก็บเกี่ยวในฤดูกาล 2567/68 นี้นะครับ เพราะต้นทุนการผลิตของชาวนาพี่น้องเกษตรกรของไทยเรานะครับ เพิ่มขึ้นทุกปีครับพี่น้องครับ ถ้าราคาข้าวดีนะครับ พี่น้องเกษตรกรก็มีกำลังใจในการทำนานะครับ ขายข้าวราคาดีๆ ก็มีความสุขกันทั่วหน้าครับพี่น้องครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยนะครับ สู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับ รับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ